คอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะ เราเห็นมาตลอดเลย นับวันมันจะยิ่งสาหัส ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น เราเห็นว่ามีการโกงเล็กโกงน้อยตามหน่วยงานนะครับของรัฐ เราเห็นพฤติกรรมของนักการเมืองทั้งนักการเมืองส่วนท้องถิ่น และก็นักการเมืองระดับประเทศ เป็นการโกงในเมกะโปรเจกต์เป็นการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ทุกวันนี้เราจึงเห็นว่าในโรงเรียนก็มีการโกง ในวัดก็มีการโกง ในตลาดในชุมชน ประชาชนก็มีการโกง ในภาคธุรกิจเองเนี่ยบางครั้ง เราเห็นว่าภาคธุรกิจเป็นคนร้ายนะครับ ก็คือไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐ คนโกง ต่อให้เรามีกฎกติกา มีการรณรงค์อย่างไร มีโอกาสเขาก็จะโกง เขาก็จะทำชั่ว คนโกงอยู่ที่ไหนก็เป็นคนเลว ภาคประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการต่อต้านคอร์รัปชัน ถ้าจะหยุดคอร์รัปชันได้ต้องอาศัยพลังประชาชนเท่านั้น คอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะ เราเห็นมาตลอดเลย นับวันมันจะยิ่งสาหัส ยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในบ้านเรา แล้วมันเป็นการทุจริต เราเห็นว่ามีการโกงเล็กโกงน้อยตามหน่วยงานนะครับของรัฐ เราเห็นพฤติกรรมของนักการเมือง ทั้งนักการเมืองส่วนท้องถิ่น และก็นักการเมืองระดับประเทศ เป็นการโกงในเมกะโปรเจกต์เป็นการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย เป็นคอร์รัปชันทางการเมืองนะครับ หรือว่าเป็นการวิ่งเต้นเส้นสาย เป็นการใช้อำนาจที่กฎหมายก็ยังเอาผิดไม่ได้ ขณะเดียวกันมันมีเรื่องใหญ่ๆมากมายที่ บางกลุ่มบางองค์กร หรือคนกลุ่มหนึ่งองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างมีพลัง บางครั้งก็ยังขาดน้ำหนักขาดความน่าเชื่อถือครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราภาคธุรกิจนะครับต้องจับมือกับคนไทยจำนวนมากให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและมีพลังในการต่อต้านคอร์รัปชันสร้างความเชื่อถือ แล้วก็มีน้ำหนัก เพียงพอที่หน่วยงานของรัฐ นักการเมืองจะต้องหันมาฟังครับ เป้าหมายเรามีอย่างเดียว ต่อสู้ รณรงค์เพื่อให้ประเทศไทยปราศจากคอร์รัปชัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาพอเรามีข้อตกลงคุณธรรมเอามาใช้เนี่ยนะครับเกิดประโยชน์ที่จับต้องได้ยังไงบ้าง ตัวเลขที่เห็นชัดเจนก็คือ เรา ส่งผู้สังเกตการณ์นะครับที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในเมกะโปรเจกต์พวกนี้นะครับ ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงการ มูลค่ารวมกันเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับถึงวันนี้มีตัวเลขประหยัดได้แล้วเนี่ย เจ็ดหมื่น เกือบ แปดหมื่น ล้านบาท นี่คือตัวเลขที่ประหยัดได้ ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่จะช่วยกันเฝ้าระวังนะครับหรือว่าปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เรา อยากเห็นการ ส่งทอดวัฒนธรรม ต่อต้านคอร์รัปชันรังเกียจคนโกง ปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง โดยประชาชนเองในพื้นที่ นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับแล้ววันนี้เราก็ก็เห็นชัดเจนนะครับ ทุกวันนี้ข้อมูล ที่ปรากฏในเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ นะมาจากประชาชนในพื้นที่เรารณรงค์ในภาคประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการต่อต้านคอร์รัปชัน ถ้าจะหยุดคอร์รัปชันได้ต้องอาศัยพลังประชาชนเท่านั้น ที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเราจะมี สถาบันของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาพูดคุยมาสอบถามกับเราเสมอนะครับว่าประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างเรื่องความโปร่งใส เขาสามารถเชื่อใจในเรื่อง good governance หรือธรรมาภิบาลในประเทศไทยได้มากแค่ไหนเจ้าหน้าที่รัฐของไทยซื่อสัตย์หรือว่าเรียกรับสินบน กันขนาดไหนแล้วทำอย่างไรจะเกิดการแข่งขันอย่างเสรีแข่งขันอย่างเป็นธรรมได้โดยไม่ต้องใช้เงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบ ช่วงนั้นน่ะ ซี พี ไอ ของไทยเนี่ยอันดับดีขึ้นนะครับอันดับของไทยดีขึ้นช่วงนั้นใครมาประเมินก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยแนวโน้ม แนวโน้มปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยดีที่สุดเลยปีห้าเก้าเนี่ยนะครับไทยเนี่ยดีที่สุดในประวัติเลยดีกว่าวันนี้ด้วย นะครับเพราะว่าเรามีออกกฎเกณฑ์ออกกติกามีการพัฒนามีการปฏิรูปเยอะแต่พอมาปีหกสิบ หกสิบเอ็ดเอาเลยเริ่มมีปัญหาเลยต่างชาติชี้เลยครับว่า เฮ้ยคุณมีกติกานี่เราเห็นว่าคุณพยายามแต่คุณไม่ได้ปฏิบัตินี่นะ ตรงนี้แหละมันเป็นปัญหา และในความพยายามที่จะปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินที่เราพูดกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้าจนถึงวันนี้มันก็ยังไม่ไปไหนยังเป็นคำถามที่ประชาชนต้องถามกันต่อไปครับทำอย่างไรเราจะเร่งรัดการปฏิรูปได้ครับ แต่มาวันนี้เนี่ย ประชาชนคนไทยมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกว่า ถ้าโกงเราไม่ยอมรับในช่วง สี่ห้า ปีมานี้เนี่ยประชาชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความตื่นตัวมากที่จะพูดแสดงความคิดเห็นต่อต้านด่าประณามคนโกงเราได้เห็นว่าคนรุ่นใหม่จำนวนมากออกมาเสนอแนะว่าเราจะทำอย่างไรให้บ้านเรา ปราศจากคอร์รัปชันทำอย่างไรจะให้คนโกงไม่มีที่ยืนในสังคมอันนี้แหละถือว่าเป็นจุดชี้วัดความสำเร็จทางด้านความตื่นตัวของประชาชนนะครับ วันนี้บรรดาคนโกงคนที่มีอำนาจอยู่ยังโกงเหมือนเหมือนเดิมครับ บางเรื่องอาจจะโกงหนักกว่าเดิมขึ้นไปอีกด้วยซ้ำไปนะครับ แต่การที่เราเห็นประชาชนตื่นตัวเห็นข้าราชการรุ่นใหม่ ข้าราชการที่มีความพยายามจะปรับตัวให้มากขึ้นนะครับคัดค้าน การใช้อำนาจใช้อิทธิพลในทางที่ไม่ชอบอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าตื่นเต้นครับ